ตอนนี้เราลงมาอีกชั้นที่3เลยนะครูอ๋อ อันนี้คือชั้นที่3เลยครูอ๋อ
ชั้นที่3
เป็นจั่งใดเห็น
ตะลึง อึ้งทึ่งใน เขาเฮ็ดได้แนวใด คือแบบเจริญไปไกลพัฒนาไปไกล ไกลเกินที่ว่าเราบ่เคยรู้บ่เคยเห็นแล้วเรามาเห็นมัน ทางข้างบนเนาะภาษาไทยเอิ้นว่าข้างบนอยู่ว่าชั้นเทิง คือแบบพัฒนาแล้วแล้วยังมาขุดอยู่ลุ่มอยู่พื้นดินแล้วยังมีชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4อีกอะ คือเห็นแล้วแบบตะลึงโอ้โฮประมาณนั้นแหละ จน
จั
แบบเมื่อกี้จะตกบันไดเลื่อน
กหน่อยคุณครูอ้อสิได้เห็นรถไฟใต้ดินเด้อ
ตะลึงจนจะตกบันไดเลื่อน
เอาเดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อน ไปเราจะไปกันแล้ว
เดี๋ยวสิบอกก่อน
ไสอ้าย
อันนี้หันบ่แม่นโอริโอเด้ออันนี้คือตั๋วรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT บ่แม่นโอริโอได บ่แม่นขนมโอริโอไดอันนี้นะบ่แม่นว่าสิไปกินเด้
บ่แม่นบ่แม่นอันช็อกโกแลตติ
บ่แม่นเม็ดมักแต้บ่แม่นช็อกโกแลตอีกอันนี้คือตั๋วรถไฟเนาะ เอา
คิดว่ามันช็อกโกแลต
ไป
อะ
เอา
ไปเดินทางไป
ไป
เดี๋ยวสิเบิ่งครูอ้อกับมันเข้าไปจั่งใด ให้ไอ้ต้นมันถอนครูอ้อ
ให้เขาว่าเขาก่อนเนาะ
ไปแตะเลยครูอ้อ โอ้แตะเป็นอยู่ดิ
โอ้ย ก็ พี่ ก็
ฟังนี่ครูอ๋อ ฟังได้ไหนต้น
เหมือนเขา
เราจะไปสามย่าน
มิทอ
BL 27เรียกครูอ๋อฟัง
ไหนเดียว27
อันนี้บาวต้น
ฮะ
ครัว รถมาแล้ว
ไป
มันคืออีหยังล่ะ เดี๋ยวนะมันคืออีหยัง
รถมุดดินบ่
รถขุดดิน
รถมุดดิน
<laughs> รถมุดดิน
ผู้ใดผู้ใดรถไฟใต้ดิน
ก็ เอออย่าลืมถามรถไฟอันลาวจีนครูเอาเคยนั่งยัง
เคย เคย
รู้สำนี่บ่ บ่ดีสำนี่ซ้ำ
อ๋อดีดีดี
ฮะ
ไป ขายดีๆทางในได้ อันนี้สันที่สี่
แม่นชั้นที่4
904เอายิ้มหน่อย
ประตูหนีบคอได้ ประตูหนีบคอเนาะ
เราจะไปสามย่าน
มิตรทาวน์สามย่านมิตรทาวน์เป็นรอบที่สอง
จะไปสามย่านไปดูอุโมงค์ที่ให้ครูออมันบอกว่าโอ้โห
อุโมงค์อุกกาบาต
ตื่นตาตื่นใจเลยว่ะ
ไปแล้ว ทางออกพี่
ครูออลองถาเบิ่งรถกำลังแล่นไปเด้อครูออเด้อ คนหลายบ่
โอ้อ้ายคนละหลายแท้หลายว่าแน่นหนาจักมันคนทางใดมา คือแบบมาทั่วทุกมุมโลกเลยฝรั่งอังกฤษ
นี่
คนไทยคนจีนคนลาวมีเบิด อ่ะอัดแล้ว
มีโทรทัศน์เบิ่งอีได มีโทรทัศน์เบิ่งอีไดฮะ
โหพี่น้องเบิ่งดู อันนี้เป็นรถไฟใต้ดินได้นี่ รถไฟใต้ดิน โอ้โห
ไปแล้วผมไปแล้ว
ไปแล้วบ่เห็นแล้ว คือมีโทรทัศน์ให้เบิ่ง ทุกจุดทุกบ่อนเลย โอ้โห
ทันสมัยเนาะประเทศไทยครูออ เฮาสิขึ้นฝั่งไหนล่ะบัดทีนี้
พี่ดิ
ฟ้าวไปเลยติอ้าย
ฮะ
พาครูออไปแหน่เจ้าน่ะคือย่างไวแท้
มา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 
ไปครูออย่างนำเพิ่น มื้อนี้ให้ไอ้บ่าวต้นนะเป็น ไกด์พาครูออนำเที่ยวมื้อนี้สิไป
เป็นไกด์ นำเที่ยววันนี้เพราะว่ามาศึกษาอยู่ในประเทศไทยเกือบ20
เบิ่งอุโมงค์
ปีเลยนะไกด์คนนี้ แต่ไม่ได้ภาษาอังกฤษนะแต่ว่าพาไปได้ พาไปได้ไปได้
เอาให้เจ้าพาครูออขึ้นบันไดก่อนให้ข้อยขึ้นก่อน
ฮะ
ความไว โอ้ยข่อยบินหัว
เอาผม เอาดิ กุ้ย
<laughs> ข่อยขึ้นคันไดเลื่อนบ่เป็น
คือไม่ได้เลื่อนบ่เป็น
<laughs>
ยืนยืนอันตราย ยืนชิดทางขวาเด้อ
ห้ามเดิน
อันนี้ก็เป็นความรู้เด้อแบบเราต้องยืนทาง
ห้ามเดินห้ามเดิน
เพิ่นห้ามแล่น
ขวามือ
ห้ามวิ่ง
อืม คือยาวแท้โอ้โฮ
ว้าว ว้าวโอ้โห
ความอลังการ โอ้โฮ
ฮะ
อันนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่ง
แม่
โอ้โฮ
ไปพุ่นดิ
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กลับดิไปบางซื่อดิ
ไปบางซื่อ
แม่
อันนี้คือประเทศไทย มาเบิ่งความ
ประเทศที่ผู้คนอ่อนน้อมถ่อมตน ประเทศที่กำลังพัฒนาและก็จะพัฒนาไปเรื่อย
ประเทศที่ อืม
ๆวัดมังกรสนามไซท่าพระ ลงข้างล่าง พี่มาพี่มาพี่
เราสิไปทางใด
ไปมาพี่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 มาพี่
ไปนำ ไปนำบ่าวต้น
วัดหัวลำโพงลิฟต์
นี่ถ้าอยากกินข้าวซื้อได้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอีก
เอาครัวเข้าแถวเด้อครัวเด้อ
อ๋อยอดเด้อยอดยอด
หยอดลงหูครัวนั่นแหละ ครูออได้นั่งรถไฟสมใจแล้วเนาะครูออเนาะ
แม่น
เป็นจังไดรถไฟใต้ดินเดี๋ยวขอถามความรู้สึกครูออกันว่าได้นั่งรถไฟใต้ดินแล้วเป็นจังได
เฮาได้นั่งรถไฟใต้ดินก็เป็นอีกฟีลหนึ่งแบบหนึ่งคือแบบอยู่
มันมืด
ในมันมืดแบบ บ่เห็น วิวอยู่นอกบ่คือเฮา ขึ้นรถไฟ ลอยฟ้าเนาะมันจะเห็นมุม
รถไฟลอยฟ้ามันสิเห็นมุมกรุงเทพเนาะ
จะเห็นมุมที่ว่าเห็น ทิวทัศน์ทางนอก จะสว่างค่ะประมาณนั้นฟีล
เอ้าเจ้าเชื่อบ่ข่อยมาประเทศไทยตั้งแต่หลายเกือบๆ20ปีแต่ก่อนข่อยบ่เคยนั่งเนาะข่อยคิดว่าสิลงมาแหละแบบบ่มีรถไฟแบบนี้คิดว่ามืดตึ๊บโลดนะ
จะ คนละแบบ
แต่ก่อนรถไฟใต้ดินข่อยกำลังมานั่งวังปี2ปีขึ้นหลังนี่ได้รถไฟข่อยบ่เคยบ่กล้านั่งได้แต่ก่อนได้
อ๋อ
บัดนี้ครูออจากรถไฟฟ้าใต้ดินนะ บัดนี้สิพาครูออไปเบิ่งอุโมงค์อีกอุโมงค์หนึ่งที่บอกเลยว่าโอ้โฮ
อุโมงค์อุกกาบาต
แม่น
ข่อยเรียกว่าอุโมงค์อุกกาบาตเนาะ
อุโมงค์อุกกาบาต
แบบว่ามันบ่คืออุโมงค์อยู่ในประเทศไทยนี่คือว่าอุโมงค์ในนี่เนี่ยคือว่าแปลกที่สุดเนาะตามที่ข่อยเห็นมา แปลก มันสิมีแบบว่า คือลูกอุกกาบาตเอาง่ายๆซะเนาะประเทศไทยเพิ่
สิได้เบิ่งนำกัน
นแบบว่า ออกลวดลายมาดี
บ่ว่า จะอยู่ไสเนาะก็คนหลายคือเก่า
ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะคลิปต่อไปถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากเบิ่งเนาะครูออจะไปอุโมงค์ใต้ดินสามย่านเนี่ยฝากเป็นกำลังใจกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้อย่าลืมพี่น้องเอ๋ยนะไปรับชมและก็ติดตามครูออทางช่องครูออ
ครูอรดาครูอรดา
อรดา
นี่เด้ช่องหยังนี่
บ่าวต้น Channel ครับ
อ๋อสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้องสวัสดีครับ
บายด
สวัสดีครับ
ี